ก็สวัสดีเช้าวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่กันที่กิโลเมตรที่ หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ที่อยู่รถแสนสุขนะครับ ก็มารอชมขบวนรถสินค้ากันในช่วงเช้าๆนะครับ ผมมีขบวนอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เวลา หกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมขบวนรถกันเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับขบวนห้าห้าแปดนะครับหนองคายมาบตาพุดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดนาฬิกานะครับผม ก็มาชมขบวนรถสินค้าที่ห้าหกศูนย์นะครับหนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับ มาเร็วนะครับผมห้าหกศูนย์วันนี้นะครับ ได้รถจากเป็นอะไรก็มารอชมกันนะครับ จะได้เป็นหมีหรือเปล่านะครับ มารอชมกันเลย มาแล้วครับ แต่ละขบวนห้าหกศูนย์ได้มี ซี เอส อาร์ ทำขบวนนะครับผ่านโค้งแสนสุขนะครับผม เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ เครื่องกั้นก็ลงนะครับผม ก็มาปิดท้ายกันด้วยขบวนรถเกลือที่ห้าห้าสามมาบตาพุดชุมทางบัวใหญ่นะครับ วันนี้ก็ไปกันสามขบวนนะครับตระกูลแปดนะครับ ตระกูลห้านะครับผมขออภัยนะครับ ห้าหกศูนย์ ห้าห้าแปดนะครับแล้วก็ห้าห้าสามนะครับผม สายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ไม่รู้วิ่งสวนเลนหรือวิ่งเลนปกตินะครับ ผ่านไปกับรถเกลือที่ห้าห้าสามนะครับมาบตาพุดชุมทางบัวใหญ่นะครับ ผ่านโค้งแสนสูงนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกเลยนะครับ วันนี้ไปกันก่อนคลิปสั้นๆสามขบวนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ